พี่น้อง สุขสบายดีพี่น้อง สุขุสุคน ไปเฮ็ดโรงทานแจกของขนมนมเนยให้เด็กน้อยแล้วก็เมื่อยเพลีย มาสลบอยู่ในห่มม่วงฮะ อยู่ในเปลฮะ
บ่ได้กินข้าว
กิน กินกับแกงเขียดแล้วก็ไปสลบ นอน งีบหนึ่งก็ลุกมา ตื่นแต่เช้าโพดมื้อเช้านี้ ตีสามตีสามกว่าๆนี่แหละ โอ๊ย กระดูกนี้ อืม ตั้งต่อกระดูกบาดนี้ จมหาว่าบ่มีกระดูกเนาะ โอ้ มีแต่กระดูก ฮอดสามตอนอยู่ตอนซี้น อืม อืม หนึ่งตอน สองตอน ฮอดสามตอนแล้วพี่น้อง อืม ฮอดสี่เนาะ มีฮอดห้าพี่น้องเอ้ย หกพี่น้อง น้อยหนึ่ง เจ็ด อืม อืม คือมีแต่เฟืองใช่ไหม
อืมเอาห่วงห้อง
เนื้องัวห้าร้อยบาทพี่น้อง ซื้ออยู่ตลาดได้หลายกว่าบ่จักแม่หรือจั่งใด
อือฮึ
ฮะ
อืม
พูดละห้าร้อย อืม บ่ค่อยกินปานใดล่ะพี่น้องเอ้ย
ตลาดน่ะโลเท่าไหร่
<coughs> เจ็ดสิบแปดสิบ อ่า ลาบหั้นนะ บ่ค่อยกินปานใดเนาะ
เขาจะด่ากินต้มกิน
มีแต่กินสุกเนาะ ตั้งแต่พ่อเลายังอยู่น่ะ เลากินอันน่ะ ซอยให้เลากิน คั้นใส่บักนาวกินเลย ซอยจุ๊
ก็เลยเอาไปปรุงอีกบ่
ให้ใด เออ นี่
ก็ปรุงมาเลย
ปลาแดกมาสองคอนน่ะบ่ ห้าร้อยบาทพี่น้อง
อืม
ถ้าเบิ่งอีแม่เลาสิเฮ็ดเมนูหยัง ได้หลายบ่พี่น้องห้าร้อย ก็สิได้หลายอยู่ดอกเนาะ โลหนึ่งก็เกือบสามร้อย โอ้ยอยากหยิบเฟืองออกเด้ หลายแท้ เครื่องในมันก็ต้มซะ ในปากผัดเคี้ยวข้าวหมากอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม เนื้อมาก
อืม
หากะอมเข้าไป หักจ้อยไว้ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิท่านได้กินดอก
อิ่มๆอยู่
อืม กินหากะยา เฮ็ดไว้แล้วก็สิแบ่งลูกแบ่งหลานแหน่
ทอน ทอนแม่บักเทศมาแล้ว น้องเอียง
อยากแล้วก็สิแบ่งลูกแบ่งหลานนำ ผู้บ่วงสองบ่วง
มีแต่เฟืองแม่เอ้ย เอาออกก่อนเด้อ
อืม อืม
มันได้ยังมากก็เดี๋ยวนี้
ขอบคุณ
น้องแทน มากำหวยแล้วลูก
เออเออเอาชุดนั้นแล้วเออเอาตอนนั้นแล้วเออขอบใจ
สุดได้ยังโส โอ้ เปิดตามให้ยังเกาะ ฮะ ลูกไพ่เปิดตา
ขายยังได้เนาะ
ลูกไพ่เปิดตาโหลดกู โอ้ย มันเป็นขนวนแล้ว
ขายยังอันนั้นน่ะ
ปิดตาโหลดนะปิดนี่ ข้างนั้นก็ปิดลง ปิดลง อืม <coughs> เอาหายกันละ
เออเริ่มเริ่ม กูได้แนวเล่น
แนวเล่นแนว
ซื้อให้ลูก
อืมโยนมาใส่หัว
อ้าวมาขี่เปียกนะ
ย่านมาจากลูกกู จับดูลูกละ เอ้า
เสียมือเลยกับเอามืออ่ะ
เอาอย่าง
ตื้อตื้อนะ
อืมตายว่าอันนี้อืม
เจ้าไปเจ้าเอาซื้อเอาเอาไปเขายังได้
โอ้ย
เอาบ่นี่
บ่ได้ยังก็มานะ แมงซ้อนบ่
บ่แม่น ซาลาเปาสั่น
ฟองละเช้า
ใส่เค็มใส่หวาน
เสียไปใส่นี่
อัน นี่นี่นี่ ให้ผู้เฒ่ากิน
อยู่ใส่
งานเห็ดเลยเลย
ผู้เฒ่าจะก็จะกินเป็นอยู่เนาะ
ผู้เฒ่าเขาจะบ่ค่อยมากหรอกบ้านเฮา
มาเสพได้
เจ้าเห็ดแซ่บเจ้าเนี่ย
ได้บางถั่วมาใส่
ตัวซื้อว่ามันใส่ลาบเข้า
ข้าวในใส่ก็เดี๋ยวนี้
ทิมเลย
โอ้ยสิเก็บไว้ให้หยังวะ
สบายดีพี่น้องไปทอดไอ้นอนไปทอด
เข้าใจ
ไอ้หินขาเจ้าจกนั่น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 น้ำอ้ายนะ
เขาเจ้าให้โจ๊กมืออื่น
น่ะอามาคอยสิปัน
มื้ออื่นเช้าพุ่นละจังสิจก
ปันไว้
รุ่นป้ายพี่น้อง
ได้ ใส่วะ
แต่แหละน้องลูกหลานมื้ออื่นบ่ลูก น้อยมื้ออื่นบ่ลูกหลาอีน้อย อีน้อยมื้ออื่นบ่ลูกหลา
โอ้ย
หืม
มาทับจิ้มจิ้มอันหนึ่งนะ
หืม มื้ออื่นบ่ลูกหลาโอ๊ย เบิ่งเฮ้ย
ไอ้ดำดิ
มื้ออื่นบ่ลูกหลา อืมมื้ออื่นมื้ออื่น
มาเอิญมืออื่นหมอว่ะ
มื้ออื่นพยานซื้อบ่ทัน พยานสิบ่ทันก็จะพาซื้อตี เขาส่งหวยตั้ง
เตี่ยง
สองโมงสามโมง
สุรินทร์บ่ายสองครึ่ง
เอา
เอียงเอียงพร้อมเลยวะ พร้อมยัง
เอียง พร้อมไหมยัง พร้อมเลยขนาดนั้นโดดเข้ามาหาตั้งหลายเถื่อเลย อาจังได้ว่าอีหยัง
พ่อเลยพม่าไปใส่เลย หืม
จ่ายค่าซีนด้วยไม่ต้องพูดมาก ช้า เอียงหน่อยมาเร็วๆ
แม่ข้าว
ให้ขึ้นมาผ้านะ
ก็สีแล้วมาใหม่สู่ลม
โอ้ย กระดูก โอ้ยแมงว่านแม่ ก็สร้างมางมไว้หน่อยนะ ห้าร้อยบาทพี่น้อง เอาผ่าผ่ากระสิโลนพอผ่า
ข้าวย่อยพี่น้อง
โอ้ อืม อืมฮึ ส่งมาถึงตาเฮา ตอนซีดนะ สิต้มตัวนี้ไว้ก่อนบ่
อืม
หื
อืม
เฉียนได้เลยสะ เอาใส่ตู้เย็นไว้
ก็ห้ามแล้วว่า
เนื้องัวสดๆเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าหากะล่มมา เนื้องัวสดๆบ่ได้ซื้อมาจากตลาด
ยายจะขวดเลย
อืม
เขาจะล่มแล้วเขาเจ้าก็เอามาส่งลูกเอ้ยแม่
มันข่าวเย็นนี่
แม่เอากระซามมาปิดไว้ในนะแม่
เจ้าอัน ใจเขาเย็นบอก
กระซามกระซามกระซาม
อืม
เอา
ลายอยู่ยาย
นี่
ลายอยู่
จบนะคะ
หาร่อยไหนลายอยู่
โอ้ย
ลายอยุจวะ
ขอบคุณ
บอลายขอบบุญด่าน
นะ
สัมพูละพันหมดจัก
ค่ะบอ พูดขายดีสุดเขา
พี่น้องจ้าขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้อง ต้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ได้ให้แม่แล้วอันนั่นก่อน แม่ ปลาต้มมันบ่นะมันบ่มันสิป่นนะ มันหอมบ่ได้ป่นซ้ำ
อืม
สิเฮ็ดหยัง
มาครับไปกินจะมือคนได้
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
แถวทาง